นะครับ ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สืบเนื่องจากกรณีที่รัชพงษ์สร้อยสุวรรณ ผู้สมัครสสของพรรคประชาชนจังหวัดตากเขตสอง ถูกกองบัญชาการตำรวจสืบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบช.สอท ควบคุมตัวโดยกล่าวหาว่าพัวพันเว็บไซต์การพนันออนไลน์ ซึ่งพรรคได้ทราบเรื่องจากทนายความของนายรัชพงษ์เมื่อวานนี้ ผมขอยืนยันว่าพรรคประชาชน เรามีนโยบายและแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนครับ ว่าเราไม่ยอมรับพฤติกรรมสีเทา ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชัน การค้ายาเสพติด การค้ามนุษย์ ทุนเทา หรือเรื่องสแกมเมอร์ รวมถึงเว็บพนันออนไลน์ หากบุคลากรของพรรค ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดที่มีพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ พวกเราจะไม่ปกป้อง ไม่ปกปิดการกระทำอย่างเด็ดขาด ผู้ถูกกล่าวหาจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เพื่อพิสูจน์ตนเองตามขั้นตอนตามกฎหมายทุกประการ ที่ผ่านมาคณะกรรมการวินัยหรือว่าคณะกรรมการบริหารของพรรค ได้ดำเนินการตรวจสอบสส หรือนักการเมืองของพรรคทุกคน ที่มีส่วนพัวพันหรือได้รับเรื่องร้องเรียนมา โดยไม่ละเว้นผู้ใด และหากพบการกระทำความผิดก็จะมีบทลงโทษอย่างได้สัดส่วน นี่เป็นหลักการปฏิบัติที่เรายึดถือมาโดยตลอดดังที่ปรากฏมาก่อนหน้านี้ พรรคประชาชนจะยึดมั่นในหลักการที่พวกเราไม่ยอมคนต่อการทุจริตคอร์รัปชัน การก่ออาชญากรรม หรือการกระทำความผิดร้ายแรงอื่นๆ อย่างเช่นในเรื่องของความมั่นคงครับ พรรคประชาชนหวังว่าการดำเนินการของรัฐบาล หรือเจ้าหน้าที่ ต่อกรณีอื่นๆ ในอนาคต จะเป็นการดำเนินการกวาดล้างนักการเมืองที่มีอิทธิพลหรือเครือข่ายอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด การค้ามนุษย์ ทุนเทา หรือเครือข่ายสแกมเมอร์ หรืออย่างเว็บพนันออนไลน์ทั้งหมด อย่างจริงจัง ไม่ใช่เพียงแค่การดำเนินการเพื่อหวังผลทางการเมืองในช่วงระหว่างการเลือกตั้งอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับกรณีที่เกี่ยวข้องกับสสรัชพงศ์ผมขอ แถลงอย่างเป็นทางการเพียงเท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวเปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามครับ
เราทราบทราบข่าวเมื่อไหร่ยังไงคะ
ตัวผมเองได้ทราบเรื่องจริงๆเอ่อเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองครับ
เอ่อก่อนหน้านี้ในสรุปเรื่องของการกระบวนการตรวจสอบเราไม่มีข้อมูลเลยเหรอคะว่าเอ่อจะมีเอ่อ หลักฐานหรือจะมีโอกาสในการที่จะเกี่ยวข้องกับแบบนี้
ครับ อันนี้ต้องบอกตามข้อเท็จจริงนะครับว่าเฉพาะในกรณีนี้เนี่ยที่ผ่านมาเคยมีคนที่ส่งเรื่องร้องเรียนมาก่อนนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่กรณีนี้โดยตรงนะครับ แล้วทางพรรคเองก็พยายามที่จะ สืบสวนนะครับโดยใช้กลไกของพรรคโดยใช้บุคลากรของพรรคที่มีอยู่อย่างเต็มที่นะครับแต่เนื่องจากเราเองก็ไม่ได้มีอำนาจรัฐเราเองไม่ไม่ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างที่ตำรวจมีได้นะครับเราก็ได้ดำเนินการนะครับตามหลักการอย่างได้สัดส่วนเฉพาะข้อมูลหลักฐานที่เรามีนะครับดังนั้นเนี่ยก็ในวันนี้ได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับตามที่ได้แถลงข่าวไปนะครับทางพรรคก็ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับไม่ได้ละเว้นนะครับในส่วนของบุคลากรภายในพรรคแต่อย่างใดครับ
การดำเนินการนี้จะดำเนินการยังไงบ้างครับที่ที่ที่พรรคจะทำ
ครับก็เดี๋ยวผมขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทราบว่าตอนนี้เนี่ยทางตัวคุณณัฐพงษ์เองถูกควบคุมตัวโดยตำรวจอยู่แล้วก็มีทีมกฎหมายของพรรคนะครับไปสแตนบายรอไว้เพื่อที่จะได้พูดกับเจ้าตัวโดยตรงนะครับผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าถ้าเราได้รับทราบรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการดำเนินการตามกฎระเบียบของพรรคต่อไปครับ
อย่างกรณีนี้ค่ะถือว่าเป็นรายที่สองแล้วตอนแรกเนี่ยเรายังสามารถส่งผู้สมัครได้ทันตอนนี้ส่งผู้สมัครไม่ทันแล้วค่ะมีวิธียังไงบ้างคะแล้วก็อาจจะมีรายต่อไปอีกหรือไม่กังวลตรงนี้ไหมคะ
ครับ เอ่อ ส่วนเฉพาะกับกรณีนี้ก่อนนะครับที่อาจจะมีผลกับเรื่องของผู้สมัครเลือกตั้งในเขตสองจังหวัดตากนะครับก็ไม่สามารถที่จะหาตัวผู้สมัครแทนลงในเขตนี้ได้ต่อนะครับเอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เราเองก็คงไม่ได้เอาเรื่องเหตุผลทางการเมืองที่กลัวว่าจะไม่มีผู้สมัครในเขตนี้นะครับมาเป็นเหตุผลเหนือในเรื่องของเอ่อมาตรฐานนะครับของพรรคที่เรา ที่ผมเองก็ได้ประกาศไปนะครับว่าคำว่าไม่มีสีเทาของเรานั้นหมายถึงว่าเราไม่ทน ต่อปัญหาต่างๆเหล่านี้ถ้าเราตรวจพบพฤติกรรมนะครับตรวจพบหลักฐานนะครับที่มีมูลมีน้ำหนักเราก็พร้อมที่จะดำเนินการอย่างได้สัดส่วนครับ
มองเป็นเกมการเมืองใช่ไหมครับในในรอบเนี้ยหรือในทุกรอบที่ผ่าน
ครับ ก็หวังว่าให้เจ้าหน้าที่รัฐให้ตำรวจดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ละเว้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับผมก็อยากให้เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบ ผู้สมัครหรือว่านักการเมืองนะครับของทุกพรรคทุกสีอย่างเท่าเทียมกันนะครับก็ดูที่หลักฐานข้อเท็จจริงนะครับใครที่มีส่วนพัวพันก็ดำเนินการอย่างเต็มที่ครับ
มีรายงานว่าจะมีการเปิดอีกนะครับแต่ตอนนี้ครับมันจะกระทบถึงความเชื่อมั่นของประชาชนในการเลือกตั้ง
ครับสิ่งที่ทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นไม่ได้เป็นการประกาศว่าพรรคประชาชนจะ เอ่อเราจะไม่มีคนที่มีประวัติด่างพร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพรรคเพราะเราไม่สามารถตรวจสอบประวัติปูมหลังพฤติกรรมเขาได้ทั้งหมดนะครับสิ่งที่จะทำให้พรรคประชาชนได้รับความเชื่อมั่นก็คือการที่เราได้รับทราบข่าวเราได้หลักฐานข้อเท็จจริงแล้วเราดำเนินการอย่างรวดเร็วแข็งขันและทันทีตรงไปตรงมาทุกอย่างครับ
คุณณัฐพงษ์เป็นสสในชุดที่แล้วด้วยครับอันนี้พรรคมีมีมูลหรือมี ได้ได้ตรวจก่อนอันนี้ได้มีการตรวจสอบ
ก็อย่างที่ผมได้ตอบทางคุณฐปณีไปเมื่อสักครู่นะครับว่าสำหรับคุณราชพงษ์เองเนี่ยเคยมีข้อร้องเรียนเข้ามาจริงครับ แล้วเราไม่ได้นิ่งเฉยเราเคยส่งตัวแทนบุคลากรของพรรคลงไปตรวจสอบในพื้นที่สอบถามคนในพื้นที่แล้วนะครับพยายามนำสืบอย่างเต็มที่แล้ว รวมถึงการเช็คประวัติอาชญากรรมตามกระบวนการผู้สมัครคนอื่นๆปกตินะครับแต่เนื่องจากอย่างที่ได้นำเรียนครับว่าอาจจะไม่ได้มีประวัติที่เราสามารถตรวจสอบได้นะครับเพราะเราเองก็ไม่ได้เป็นตำรวจเราไม่ได้อยู่ในฝ่ายบริหารเราไม่มีอำนาจรัฐที่จะเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกนะครับเราก็ดำเนินการที่ผ่านมา ตามหลักฐานที่เรามีนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็ได้เคยมีการสอบถามนะครับเจ้าตัวหรือว่าคุณราชพงษ์โดยตรงนะครับเจ้าตัวก็ยืนยันนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับสำหรับในกรณีของตัวเขาเองในกระบวนการยุติธรรมก็ต้องว่าไปนะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้อธิบายนะครับได้ปกป้องตัวเองแต่ว่าในส่วนของพรรคเองเนี่ยถ้ามาถึงในระดับนี้นะครับเดี๋ยวรอความชัดเจนที่ฝ่ายกฎหมายรอไปพูดคุยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่รัฐนะครับผมยืนยันว่าถ้าดูมูลเหตุข้อเท็จจริงแล้วนะครับชี้ได้ว่าครับเขามีส่วนพัวพันกับสิ่งที่ถูกกล่าวหาจริงเนี่ยพรรคก็พร้อมที่จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดทันที
คุณเท้งห่วงคุณเท้งห่วงไหมคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงการหาเสียงค่ะ อาจจะกระทบต่อความนิยมอาจจะกระทบต่อพรรคประชาชนนะคะ
ครับก็อย่างที่ผมได้บอกนะครับว่าเข้าใจดีนะครับว่า ข่าวแบบนี้ถ้าเกิดมาในช่วงระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งปฏิเสธไม่ได้ก็น่าจะมีส่วนผลกระทบนะครับแต่ว่าสิ่งที่พรรคประชาชนเชื่อมากกว่าความเชื่อมั่นจากประชาชนเนี่ย ได้มาซึ่งการที่ประชาชนมองเห็นว่าพรรคประชาชนจัดการอย่างไรเราที่นิ่งเฉยหรือเพิกเฉยต่อกรณีดังกล่าวหรือไม่ซึ่งผมยืนยันว่าเราไม่เคยเพิกเฉยต่อกรณีเหล่านี้ครับ
ที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีการร้องเรียนดังนั้นมาตรฐานในการตรวจสอบของพรรคเนี่ยเป็นยังไง
ครับ ที่ผ่านมานะครับเราทุกครั้งเวลาเราตรวจสอบนะครับก็ขอทั้งประวัติอาชญากรรมนะครับ จากองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่ามีการกระบวนการในการเปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับที่ขอรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่หรือว่าจากสมาชิกพรรคนะครับรวมถึงช่องทางอื่นๆนะแต่ว่าก็ต้องนำเรียนตามข้อเท็จจริงว่า บางทีเราได้รับข้อร้องเรียนมานะครับแต่ว่าการที่จะพิจารณาอย่างได้สัดส่วนเนี่ยก็ต้องดูหลักฐานด้วยนะบางทีผู้ร้องอาจจะทราบข่าวแต่เขาก็ไม่ได้มีหลักฐานเราเองลงไปสืบแล้วเราก็เข้าไม่ถึงหลักฐานแบบที่ฝ่ายบริหารมีหรือตำรวจมีดังนั้นพรรคก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคนและวันนี้เนี่ยก็เลยอยู่ที่ว่า เมื่อเราส่งคนของเราฝ่ายกฎหมายของเรานะครับรอเข้าไปพบกับคุณราชพงศ์ซึ่งถูกควบคุมควบคุมตัวอยู่แล้วถ้าเราได้คุยกับทางตำรวจคุยกับเจ้าหน้าที่รัฐเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น
อืม
ให้เราได้เห็นหลักฐานได้สัดส่วนได้อย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่บอกว่าถ้ามีมูลเหตุชี้ชัดนะครับพรรคก็พร้อมที่จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดทันทีครับ
อืม ค่ะก็คือ แม้ว่ากรณีนี้อาจจะถูกมองว่าเป็นเรื่องของเกมการเมืองหรือการถูกกลั่นแกล้งแต่ว่าถ้าพยานหลักฐานของตำรวจชัดเจนเนี่ยทางพรรคจะยอมรับอย่างไรไหมคะ
ครับก็ยอมรับตรงไปตรงมาครับแล้วก็ดำเนินการอย่างเด็ดขาดตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันครับผม
อืมแต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่ว่าหลักฐานไม่เพียงพอแล้วเกิดเป็นเรื่องกรณีกลั่นแกล้งทางการเมืองกันจริงๆนี่พรรคคิดว่าต้องการความยุติธรรมหรือความเป็นธรรมยังไงไหมคะ
ก็เป็น สิ่งที่ตัวผมเองอาจจะมีการจัดแถลงข่าวต่อไปนะครับแต่ว่าอาจจะยังพูดนำหน้าไม่ได้นะครับเพราะว่าขอดูรายละเอียดก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่ผมได้นำเรียนไปว่าช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐและตำรวจเนี่ยดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมานะครับเท่าเทียมกันใครที่ มีส่วนพัวพันเกี่ยวกับเรื่องสีเทาก็อยากให้ดำเนินการอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในช่วงเวลาหาเสียงหรือไม่ก็ตามครับ
ค่ะก่อนหน้านี้มีรัฐมนตรียุติธรรมที่ว่าแจ้งว่ามันมีสสที่อาจจะแบบมีเข้าข่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ค่ะอันนี้เรามองว่าต้องมีการตรวจสอบให้ เป็นธรรมหรือครบ
ครับ
ถ้วนไหมคะ
ก็ถูกต้องครับไม่ว่าบุคคลต่างๆเหล่านั้นจะอยู่ในฐานะผู้สมัครสสหรือว่าเป็นนักการเมืองหรือเป็นใครก็ตามนะครับก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็กระบวนการยุติธรรมในประเทศเนี่ยดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาครับ
อย่างนี้เกิดไปสองรายแล้วนี้ก็มีการมีการตรวจสอบภายในพรรคซ้ำไหมคะ
เอ่อเราตรวจสอบอยู่ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับเอ่อข้อมูลที่เข้ามาก็ต้องนำเรียนตามข้อเท็จจริงว่าไม่ใช่เฉพาะตามที่ปรากฏตามหน้าข่าว นะครับแล้วเราก็มีการดำเนินการตรวจสอบภายในตลอดเวลา นะครับแต่ว่าอย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วครับว่าเอ่อเราเองก็มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่เท่ากับฝ่ายบริหาร ดังนั้นเนี่ยเราก็เข้าถึงข้อมูลได้ไม่เท่ากับรัฐบาลครับ
อาจจะมีผู้สมัครสสพรรคอื่นด้วยตอนนี้ก็เป็นข่าวอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเราคิดว่าก็ก็ต้องมีการตรวจสอบเพื่อความยุติธรรมไหมคะ
ถูกต้องครับก็อยากจะเอ่อเนี่ยแหละครับเรียกร้องอีกหนึ่งครั้งครับก็อยากจะให้ตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยตรวจสอบทุกคนนะครับอย่างเต็มที่นะครับไม่ได้เลือกปฏิบัติระหว่างสีใดสีหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับ
ประเมินบริหารความเสี่ยงประเมินยังไงบ้างครับว่าเพื่อเชิงรุกครับการตรวจสอบว่าประเมินว่ากี่คนที่จะโดน
ครับจำนวนกี่คนนี่ผมอาจจะตอบแทนไม่ได้นะครับตอบแทนไม่ได้จริงๆก็เอ่อถ้าทางเจ้าหน้าที่รัฐนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งผมก็เข้าใจดีว่าเจ้าหน้าที่รัฐกระบวนการสอบสวนภายในเขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะแบ่งปันข้อมูลกับพรรคประชาชนได้ถึงแม้จะเป็นผู้สมัครของพรรคเองก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่เอ่อเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยดำเนินการทุกอย่างอย่างเต็มที่ได้เลยแล้วผมในฐานะหัวหน้าพรรคเองนะครับถ้าได้รับทราบข่าวหรือถ้าได้รับทราบข้อมูลจากฝ่ายของรัฐจากเจ้าหน้าที่รัฐว่าผู้สมัครของเรานะครับหรือเจ้าหน้าที่เราคนใดคนหนึ่งมีส่วนพัวพันกับเรื่องสีเทาทั้งหลายเนี่ยเราก็พร้อมจะให้ความร่วมมือสนับสนุนนะครับแล้วก็ดำเนินการอย่างเต็มที่ไม่ใช้อำนาจทางการเมืองของเราในการปกป้องคนของเราแต่อย่างใดครับ
มีคนที่มีความเสี่ยงไหมครับหลังจาก
ครับ เอ่อต้องบอกว่าตามข้อเท็จจริงเลยนะครับ
อืม
เอ่อมีหลายเคสมากกว่านี้นะครับที่มีการร้องเรียนเข้ามานะครับแต่ว่าก็อยากจะให้มองอีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกันว่าเรื่องร้องเรียนบางทีก็อาจจะนำมาถูกใช้ในการร้องเรียนเพื่อเอ่อกลั่นแกล้งกันทางการเมืองซึ่งก็มีทั้งการเมืองนอกพรรคการเมืองในพรรคนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการภายในพรรคเราให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายโดยดูจากหลักฐานแล้วก็เอ่อลงโทษอย่างได้สัดส่วนครับ
อืม
โอเคนะครับ
โอเคค่ะตอนนี้เขาอยู่อยู่ที่ตำรวจแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ที่ตำรวจแล้วครับ
แต่ก็คือทนายความนี่ทนายส่วนตัวเขาเอง
เดี๋ยวมีฝ่ายกฎหมายของพรรคเดี๋ยวไปดำเนินต่อ
อืม ที่ที่ตาก
ครับใช่ครับ
ที่ที่ ที่ตาก